เพราะข้อต่อและกระดูกคือโครงสร้างหลักของร่างกาย เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข แต่เมื่ออายุมากขึ้น โครงสร้างหลักนี้ก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลา ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างและการใช้ชีวิตประจำวัน ช่วยดูแล ยับยั้ง ฟื้นฟู ป้องกัน และเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและข้อ ด้วยไวตาเนเจอร์พลัส Black Sesame Oil ประสานสามพลังประสิทธิภาพสูงสุดเพียงวันละหนึ่งเม็ดช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ในทุกช่วงเวลา
ต้องเดินทางเข้าไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อดูแลงานที่ตัวเองรับผิดชอบ ก็อาจจะมีการปีนนั่งร้านมั่งอะไรมั่ง ก็สูงสุดก็ประมาณสาม สามชั้น ก็จะมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่ามันเสียว แบบเหมือนกับจี๊ดจี๊ดขึ้นมา กลับมาถึงบ้านเนี่ยก็จะเข่าก็จะมีอาการบวม มันคล้ายๆมันมีถุงน้ำบวมๆอยู่ใต้ใต้ผิว มันก็จะเดินลำบากแล้วครับ บางครั้งขึ้นนั่งร้านต้องหยุดมันแป๊บขึ้นมาเราก็กลัวที่จะพลัดตกลงมามั่ง ตอนนี้ผมทานมาสองอาทิตย์ก็ดีขึ้นกว่าเก่า อาการเสียวเข่าก็ลดน้อยลงไป ซึ่งตัวนี้ทำมาจากพืช วันพระผมก็ทานเจอยู่วันละหนึ่งเม็ดคุ้มมากสำหรับตัวนี้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับพรีมกุลประพัฒน์เลิศนานาวงศ์ค่ะ และอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปเมื่อต้นรายการนะคะ ว่าเมื่อเราอายุมากยิ่งขึ้นนะคะพอกระดูกและข้อเสื่อมสภาพลง ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย และยากเกินกว่าที่เราจะย้อนกลับมาให้มีความแข็งแรงเหมือนดังเดิมค่ะ และวันนี้นะคะเราได้มีการคิดค้นเทคโนโลยีสารสกัดที่มีประสิทธิภาพสูง ในการบำรุงความแข็งแรงของกระดูกและข้อ เพียงทานแค่วันละหนึ่งซอฟต์เจลเท่านั้นค่ะ แต่สารสกัดนั้นจะเป็นอะไรและมีกระบวนการทำงานยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากของผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เวลาเกิดภาวะข้อเสื่อมคนจึงนิยมที่จะรักษาเพียงแต่ข้อเสื่อมเพียงอย่างเดียว เพราะว่าเห็นผลได้เร็วกว่า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา เพราะว่าเมื่อข้อเสื่อมดีขึ้น แต่โครงสร้างหลักอย่างกระดูกเนี่ยทรุดลง สุดท้ายก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะ นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำยังไงที่จะทำให้เราสามารถดูแลกระดูก แล้วก็ข้อเสื่อมได้อย่างยั่งยืนรวดเร็ว แล้วก็เห็นผลโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานในปริมาณที่มากขึ้น จนเกิดเป็นเทคโนโลยีการสกัดเย็นนะคะ จากสมุนไพรในรูปแบบของน้ำมันนะคะ เพราะว่าจะทำให้ได้สารสกัดที่มีปริมาณที่เข้มข้นกว่ามีสารอาหารครบถ้วนกว่า รับประทานง่ายกว่า ในปริมาณที่น้อยกว่า แถมยังเห็นผลได้ดีกว่า สารสกัดเหล่านั้นได้แก่นะคะ ตัวแรกเลยน้ำมันงาดำนะ มันจะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ จะช่วยบำรุงให้กระดูกเนี่ยแข็งแรงนะคะ ป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนค่ะ สารสำคัญตัวที่สองน้ำมันงาขี้ม้อนเนี่ยมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ ก็คือโอเมก้าสาม แล้วก็โอเมก้าหก กรดไขมันไม่อิ่มตัวในร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ นอกจากนี้ยังมีวิตามิน อี เนี่ยทำหน้าที่ซ่อมแซมกระดูกไม่ให้เปราะหรือแตกง่ายค่ะ น้ำมันสาหร่ายหรือ แอลจี Oil นะคะ จากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยแคลเซียมธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ไฟเบอร์ โฟเลต แมกนีเซียม แล้วก็ไอโอดีนจำนวนมากเลยนะคะ มีส่วนสำคัญในการบำรุงกระดูก แล้วก็มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอักเสบด้วยค่ะ คือน้ำมันสกัดเย็นทั้งสามชนิดเนี่ยผ่านกรรมวิธีด้วยการสกัดเย็นแบบพิเศษนะคะทำให้คงคุณค่าของสารสำคัญนะคะ อุดมด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อกระดูกและข้อต่อ เพียงพอที่จะดูแลภาวะข้อเสื่อม แล้วก็การอักเสบเนี่ยไม่ให้ลุกลาม ฟื้นฟูกระดูกและข้ออย่างได้ผลนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดภาวะซ้ำซ้อนเมื่อทานอย่างต่อเนื่องนะคะ แถมยังเสริมสร้างนะคะความแข็งแรงของกระดูกให้ยั่งยืนนะที่สำคัญนะคะ ทานเพียงแค่เม็ดเดียวเอง เห็นผลชัดเจนรวดเร็ว ไม่ต้องทานในปริมาณที่มาก ที่สำคัญสิ่งที่เราบรรจุสารสกัดเอาไว้เนี่ยมันเป็น softgel นะคะ คือ softgel ของเราเนี่ยทำจากพืช จะมีประสิทธิภาพเหมาะสมในการเก็บกักสารสำคัญนะคะ สามารถแตกตัวได้ดีในร่างกายนะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปทำให้ร่างกายไม่ต้องทำงานหนักจากการพยายามที่จะย่อยแคปซูลหรือ softgel นั้นเนี่ยนะคะซึ่งเหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนสูงอายุ โดยเฉพาะคนที่เป็นมังสวิรัติหรือเจเนี่ยก็รับประทานได้ทุกวันเลยค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมนะคะได้ฟังจากทีมวิจัยผลิตภัณฑ์ vitanature plus black sesame oil สูตรน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำ งาขี้ม้อน และสาหร่ายกระปุกนี้กันไปแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าน้ำมันสกัดเย็นเข้มข้นจากงาดำเพียงอย่างเดียวค่ะ และวันนี้นะคะพริมได้รับเกียรติค่ะจากผู้ที่ได้ทานตัวไวตาเนเจอร์พลัสงาดำกระปุกนี้ ให้มาสัมภาษณ์เขาถึงการดูแลสุขภาพของเขาที่บ้านเขาเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปพบเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีน้องแอลแล้วก็สวัสดีคุณแม่อ้อยด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่อ้อยเล่าให้ฟังนิดนึง ตอนนั้นอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อาการแรก ๆ ของแม่ก็มีมีเสียงดังก่อนนะคะ เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในในข้อเข่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอเสียงพอเสียงดังสักพักหนึ่งก็เริ่มมีอาการเสียวๆแล้วค่ะ
จากที่เคยนอนตัวตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะนอนคดคู้ก็คือเขาจะปวดหลังแล้วก็ตอนคืนจะหลับไม่สนิทค่ะ
ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นได้มีการพาคุณแม่อ้อยไปหาหมอบ้างไหมน้องแอล
มีค่ะก็คือพาไปหาหมอพอเห็นคุณแม่อาการไม่ดีขึ้น
อืม
คุณหมอก็บอกว่าคุณแม่มีอาการกระดูกเสื่อมกระดูกบางเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ คุณแม่ก็คือจะใช้ชีวิตประจำวันง่าย แล้วพอเป็นก็คือใช้ชีวิตประจำวันยากขึ้นค่ะ จากที่เคยเดินตัวตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะหลังค่อม เวลาขึ้นลงบันไดก็คือต้องมีคนพยุง
ค่ะ แล้วตอนนั้นน้องแอลค่ะ เริ่มดูแลคุณแม่ยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือทานยาตามที่คุณหมอสั่งค่ะ ก็พวกยาแก้ปวดยาลดบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอได้ทานยาก็คือดีขึ้นนะคะ แต่ว่าก็คือยังไม่ค่อยหาย ก็เลยอยากให้คุณแม่ทานอาหารเสริมควบคู่กันไปด้วย เลยไปถามคุณหมอว่าทานได้ไหม
ค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าให้ลองทานควบคู่กันไป ก็ลองหาพวกสมุนไพรมาให้ทานก่อนค่ะ แต่ว่ามันก็ยุ่งยากอะค่ะ ไหนจะต้องต้ม ต้องเคี่ยว
ค่ะ
มันใช้เวลานาน แล้วบางสมุนไพรก็จะมีกลิ่นที่แรงด้วย
ค่ะอ่าถ้าสมุนไพรรู้สึกว่ายุ่งยากไม่ตอบโจทย์แล้ว มีพวกคอลลาเจนอะไรเสริมบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ แต่ด้วยที่คุณแม่ค่ะจะทานเจทุกวันพระแล้วก็
เหม็นคาว
อืม
แพ้อาหารทะเลก็เลยทำให้ดูแลลำบาก
ค่ะ เห็นบอกว่ามีเพื่อนๆของคุณแม่แนะนำตัวไวต้างาดำด้วย
เพื่อน แนะนำใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
บอกลูกสาว ลูกสาวเขาก็ไป search ดูรายละเอียดอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ซื้อมาให้ทาน
ค่ะ
ค่ะหลังจากที่ไปเสิร์ชหามาแล้วอะค่ะเป็นน้ำมันค่ะทำมาจากซอฟต์เจลพืชแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ค่ะ
ค่ะ
ทำให้คุณแม่ที่ทานเจแล้วก็แพ้อาหารทะเลอะค่ะทานง่ายเท่าที่อ่านรีวิวมาก็คือเห็นผลด
ผลีเร็ว
ทานแล้วก็คือเห็นผลเร็วค่ะ
อาการดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ที่เจ็บปวดที่มีเสียงเริ่มไม่ได้ยินเสียงแล้วอะค่ะ ดีขึ้นแล้วก็คือทานง่ายมากแค่วันละหนึ่งเม็ดนะคะ
ค่ะ
แล้วดีกว่าพวกยาต้มยาหม้อซึ่งจะขมอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็พกพาสะดวกด้วยค่ะ เวลาเดินทางไปไหนอะค่ะ
ค่ะ ก็คือเหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะ เพราะเห็นคุณแม่อาการดีแบบนี้ค่ะ ได้ข่าวว่าน้องแอลเองก็เริ่มทานตัวไวต้างาดำเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็คือแรกเริ่มเลยจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีอาการคล้ายคุณแม่ค่ะก็เลยทานช่วยกันไว้ก่อนค่ะคุ้มมากเลยค่ะ
โอ้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับทางน้องแอลแล้วก็คุณแม่อ้อยด้วยที่มาเจอผลิตภัณฑ์ไวต้างาดำนะคะที่ช่วยในการบำรุงแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้ววันนี้พิมพ์ต้องขอขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์เปิดบ้านต้อนรับนะคะและยังมาบอกเล่าถึงประสบการณ์ในการดูแลตัวเองกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ